อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ มีเกมที่กำลังจะเปิดใน 19 นี้นะครับ แล้วก็กำลังมี AirDrop นะครับ ซึ่งเป็นเกมของค่าย wemix นะครับนะ ช่วงนี้ก็กระแส wemix นี่เปิดเกมเยอะนะ แล้วมันก็ค่อนข้าง drop ด้วยนะฮะ ราคานี้ก็ลงเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกเหมือนเนี่ยทางแพลตฟอร์มเขาพยายามจะดูแลให้มันดีขึ้นอยู่นะด้วยการทำให้พวกเว็บ 3.0 กับพวกเหรียญ Reflect อะไรเนี่ยก็รอดูกันไปนะครับ อ่ะก็เกมใหม่นะครับนะ รู้ใช่ไหมครับว่าต้องทำไงนะฮะเข้าไปโกยช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกจะได้เยอะสุดนะครับนะแบบเกมค่ายนี้นะฮะ อ่ะก็ไล่ทำนะครับ อันแรกเนี่ยจะให้pre-register นะฮะก็จะเป็นลงทะเบียนล่วงหน้าของเกมนะครับ ส่วนเหรียญมันเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ AirDrop ไว้ด้านล่างนะฮะ เหรียญมันเนี่ยคือเหรียญ Lord Coin นะครับ เหรียญ Lord Coin อยู่ตรงไหนนะฮะ เข้ามาแล้วนะ เป็นโทเค็น Lord Coin เนี่ยตัวนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมไป pre-register นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ pre-register ให้ด้วยนะครับ มาลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ไปลงเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเกมเปิดก็จะได้เล่นกันแล้วนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเกมเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันเล่นไม่ยากนะครับ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะ แล้วก็อ่ะ join Discord server นะครับ โอเค join Discord นะฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเลือกเขตประเทศต่างๆมา ไม่มีของไทยฮะ เหมือนมันตีฝั่งยุโรปอะเกมเนี้ย รู้สึกนะครับนะ ทางฝั่งนู้นเนี่ยเหมือนเขาจะนิยมเล่นเกมแนวนี้เหมือนกันนะฮะ ฝั่งไทยก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวก MOBA กับ FPS Battle Royale นะฮะ อยากรู้ว่าในอนาคตจะมีเกมพวกนี้มาลงไหมนะครับนะสำหรับค่าย wemix นะฮะต่อไปส่ง Reddit เสร็จปุ๊บ กด continue นะฮะทำง่ายๆนะครับนะ แล้วก็ wemix Wallet Address นะครับ ให้เอาที่อยู่ของกระเป๋า wemix มานะครับ อยู่ตรงไหนนะฮะ กดไปที่รูปคนนะครับ ปุ๊บ ตรงนี้ copy address นะฮะ กด copy มานะฮะ เช็คเลขให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้า 2 ตัว เลขท้าย 2 ตัวนะฮะ 0 0 0 x b 8ฮะ ปุ๊บ เอามาวางนะครับ ตรงไหม 0 x b 8 ตรงนะครับ continue แล้วก็สุดท้ายนะฮะจะมีลงทะเบียนอันนี้ด้วยเหรอ อันนี้ไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวผมขอทำสักครู่แล้วกันนะครับ ก็ให้ใส่เบอร์นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันต้องมีนะเดี๋ยวต้องใส่เบอร์ยืนยันก่อนปะ ผมลองแป๊บนึงนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวจะมาสมัครตัวนี้ก่อนนะ pre-register ตัวนี้นะฮะ ผมจะใส่เบอร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาให้เราลงไปเอาลิงก์ด้านล่างนะ <coughs> ตรงไหนวะ อ่ะเรากดตัวนี้นะฮะ invite friend and invite status ปุ๊บให้เอาลิงก์ตัวนี้นะฮะไปแชร์นะครับ <coughs> ประมาณนี้นะฮะ กลับไปที่หน้า AirDrop เราก่อนนะฮะ เหมือนมันจะแยกกันนะสำหรับตัวเมื่อกี้นะฮะลิงก์เชิญเพื่อนตัวนี้นะครับเอาไว้ น่าจะเอาไว้ให้เพื่อนเข้ามา register นะส่วน AirDrop เนี่ยแยกกันนะครับคนละลิงก์กันนะครับนะ ส่วนลิงก์นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่ ต้องการที่จะเล่นเกมนี้หรือเข้ามาสมัครเอา AirDrop เหรียญเกมไปเฉยนะครับ ก็ ใต้ลิงก์เลยนะครับใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับสวัสดีครับ